ผู้ชมกรุงเทพเนี่ยนะครับก็หาอาหารเวียดนามอร่อยๆทานได้นะครับแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยนะครับไปที่หนองคายเลยครับไปดูของ original เขาอร่อยแน่นอนเลยทีเดียว แล้ววันนี้เนี่ยนะครับชายก็มีของดั้งเดิม original มาฝากกันด้วยนะครับไม่ได้ฝากใครที่ไหนครับคุณหมอสมบัตินั่นเองเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราสัญญากันเอาไว้แล้วว่าเราจะคุยกันเรื่องโรคหัวใจกันต่อนะครับวันนี้เราจะมารู้กันนะครับว่าวิธีการรักษาทำยังไง และวิธีป้องกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำคัญมากเลยทีเดียว ถ้าอยากรู้ตามมาเลยดีกว่าครับ โอ้ยเจอพอดีเลยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ครับ
สัญญาไว้ครับไปเที่ยวมาครับ
ครับ
ไปอิ่มละไมกันมาก็เลยเอาแหนมเนืองมาฝากคุณหมอครับ
โอ้ครับ อ๋อขอบพระคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
โอ้
ครับ
หมอรบกวนหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่แล้วครับไม่ครับ
โอ้ยดีเลยครับคราวที่แล้วเนี่ยยังคุยค้างกันอยู่ครับเรื่องของการรักษาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของการป้องกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
มันมีวิธีการรักษายังไงอะครับ
อ๋อในโรคเอ่อที่เราคุยกันก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันใช่ไหมฮะ
ครับ
พวกนี้เป็นโรคที่ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉิน
อืม
ที่ต้องได้รับการรักษาภายใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจจะเสียมากขึ้น
อ๋อ ครับ
การรักษาก็โดยการเปิดให้เส้นเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้เร็วขึ้นเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้มี สอง วิธีก็คือ หนึ่ง การให้ยาละลายริ่มเลือด
อืม
กับสอง การทำบอลลูนขยายเส้นเลือด
ครับ
ทันทีนะครับ
ครับ
นะฮะ การทั้งสองวิธีก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะ เช่นการให้ยาละลายริ่มเลือดเนี่ยมันก็จะละลายให้เส้นเลือดเปิดได้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะทำให้เกิดเลือดออกตามที่ต่างๆโดยเฉพาะที่สมอง
อ๋อ ครับ
นะฮะแต่วิธีการทำบอลลูนเนี่ยมันจะสามารถเปิดหลอดเลือดได้ถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วถ้าเกิดเราทำได้เร็วภายใน
อืม
หกถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะเซฟกล้ามเนื้อหัวใจไปได้นะครับ
อืม
แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าต้องมีสถานที่มีห้องสวนหัวใจมีบุคลากรที่เตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา
ครับ อืมแล้วคือถ้าถ้าฟังอย่างนี้แล้วใช่ว่าหลายๆคนก็คงจะสบายใจแล้วนะคือถ้าเกิดมีอาการอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีวิธีรักษา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าจะให้ดีเลยจริงๆก็อย่าให้เป็นเลยดีกว่าใช่ไหมครับมันมีวิธีป้องกันใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ฮะใช่ครับมีหลักง่ายๆอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งต้องงดสูบบุหรี่ควบคุมอาหาร
ครับ
อาหารที่มีไขมันสูงก็ต้องลดลงไปนะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายก็ต้องชนิดต้องออกแบบประเภทแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์
อืม
ประเภทที่แบบว่าไปยืดกล้ามเนื้อมากๆเช่นยกของหนักเล่นเวทเนี่ยต้องระวังนะฮะ
เล่นเวท อืม
สำหรับคนไข้โรคหัวใจต้องระวังอันนี้อันสุดท้ายก็คือต้องรับประทานยาและปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำสม่ำเสมอ ถ้าเราทำสามวิธีนี้ได้มันก็จะป้องกัน
อ๋อ
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
ฟังอย่างนี้แล้วใช่ว่าคุณผู้ชมคงจะสบายใจขึ้นเยอะนะครับวิธีการดูแลตัวเองก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ว่าโชคดีมากได้มีโอกาสมาคุยกับคุณหมอวันทำให้เราได้รับความรู้เยอะแยะมากมายขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณสำหรับแหนมเนืองด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ทานให้อร่อยแล้วกันนะครับ
ครับเดี๋ยวขอตัวเข้าไปตรวจคนไข้ก่อน
ครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมครับฟังนี้มันก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะวิธีการดูแลตัวเองนี่มันไม่ได้ยากเกินไปออกกำลังกายงดสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตัวเองใช่ไหมครับและที่สำคัญเลยก็คือฟังคุณหมอนะครับแล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำและถ้าเกิดมีอาการอะไรขึ้นมาดีที่สุดเลยมาปรึกษาแพทย์ดีกว่านะครับอย่าเก็บเอาไว้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหเราก็ไปเที่ยวกันมาเต็มที่เลยได้รับความรู้ดีๆด้วยนะครับแต่เสียดายครับเวลาหมดลงอีกแล้วไม่เป็นไรครับสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันอีกแน่นอนเวลาเดิมกับชายและรายการอิ่มละไมนะครับวันนี้ลาไปก่อนละกันเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
ด้วยความห่วงใยจากศูนย์หัวใจโรงพยาบาลธนบุรี